พุทธะ
น้อมคารวะ
บุญยลัคนาภรรยาสุทัตตะสาวกของท่านมาขอพบ
มีอะไรเหรอ สุทัตตะเป็นยังไงบ้าง
พุทธะ สุทัตตะผู้ติดตามของท่าน ตอนนี้เขาจวนจะสิ้นใจแล้ว ในบั้นปลายชีวิตของเขา เขาคิดถึง แต่ท่านคนเดียวเท่านั้น โปรดไปดูใจเขา เป็นครั้งสุดท้ายด้วยพุทธะได้โปรดเถิด
สุทัตตะรับใช้เราและเหล่าภิกษุ โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เขาแบ่งปันสิ่งต่างๆให้คนยากจน อีกทั้งเขายังสร้างวิหารให้เรา เพราะงั้นเราจะไปพบคนดีอย่างเขา ด้วยตัวของเราเอง
ว่าไง เขาจะมาไหม ข้าน่ะ ร้อนใจนัก ข้าอยากจะเจอเขา
ท่านดูสิ พุทธะมานั่นแล้ว
พุทธะ ท่านมาจริงๆ ข้านะ ปรารถนาที่จะ พบท่านเป็นครั้งสุดท้าย
ทำไมเราถึงจะไม่มาเล่า เราเป็นหนี้เจ้า เป็นหนี้ความรักและการช่วยเหลือของเจ้ามากมาย ทำไมเจ้าต้องร้อนรนด้วยล่ะ เจ้ากลัวความตายอย่างนั้นเหรอ
พุทธะพุทธะ ข้ากลัวความตาย แต่พอเห็นท่าน ความกล้าก็บังเกิดอีกครั้ง
อย่ากลัวเลยสุทัตตะ ที่ผ่านมาเจ้าอุทิศตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมามากแล้ว เจ้าจะไม่เจ็บปวดอย่างแน่นอน แค่ตั้งใจฟัง สิ่งที่เราจะบอกแก่เจ้า แล้วเจ้าจะกล้าเผชิญหน้ากับความตาย เจ้าจะไม่กลัวอีกเลย จงหลับตาของเจ้าซะ และตั้งใจ ข้าไม่ใช่แค่ตาคู่นี้
ข้า ไม่ใช่ แค่ตาคู่นี้
ข้าไม่ใช่แค่หูคู่นี้
ข้าไม่ใช่แค่หูคู่นี้
ข้าไม่ใช่แค่ลิ้นลิ้นนี้
ข้าไม่ใช่แค่ลิ้นลิ้นนี้
ข้าไม่ใช่แค่ร่างกายนี้
ข้า ไม่ใช่แค่ร่างกายนี้
ข้าไม่ใช่แค่สตินี้
ข้าไม่ใช่แค่สตินี้
ทำไม่ได้เหรอ มีสมาธิสุทัตตะ จงหลับตาของเจ้าเสีย ข้าไม่ใช่ อย่างที่ข้าเห็น ข้าไม่ใช่ อย่างที่ข้าได้ยิน ข้าไม่ใช่อย่างที่ ข้าได้กลิ่น ข้าไม่ใช่ รสสัมผัส ไม่ใช่ความคิด และสิ่งกระตุ้นเร้า
ข้าไม่ใช่ อย่างที่ข้าเห็น ข้าไม่ใช่อย่างที่ ข้าได้ยิน ข้าไม่ใช่อย่างที่ ข้าได้กลิ่น ข้าไม่ใช่ รสสัมผัส ไม่ใช่ความคิด และสิ่งกระตุ้นเรา
ข้าไม่ใช่ภาพนี้ ไม่ใช่เสียงนี้ ข้าไม่ใช่กลิ่นนี้ไม่ใช่ความคิดนี้ ไม่ใช่รสนี้ ไม่ใช่สตินี้
ข้าไม่ใช่กลิ่นนี้ ไม่ใช่ความคิดนี้ ไม่ใช่รสนี้สตินี้ พูดต่อสิพุทธะ
ข้าไม่ใช่ธาตุของโลกนี้ ข้าไม่ใช่ท้องฟ้า ข้าไม่ใช่อากาศ ข้าไม่ใช่น้ำ ข้าไม่ใช่สติของข้าเช่นกัน ไม่มีธาตุใดรั้งข้าไว้ได้ ชีวิตและความตายจับข้าไม่ได้
ชีวิตและความตาย จับข้าไม่ได้
ที่ข้ายิ้มนั้น เพราะข้าไม่ได้เกิด และข้าไม่ได้ตาย ชีวิตไม่ได้ให้กำเนิดข้า และความตายก็พรากชีวิตข้าไปไม่ได้ ตัวตนของข้าไม่พึ่งพาชีวิต และความตาย ไม่มีทางเป็นไปได้ เป็นอะไรไปสุทัตตะ เจ้าทำไม่ได้เหรอ
ทำได้สิพุทธะ ทุกคำ ที่ท่านพูด ดังก้องอยู่ในวิญญาณของข้า เหมือนหยดน้ำค้าง ข้าร้องไห้เพราะว่า หลายปีมานี้ ข้าอยู่ใกล้ชิดท่าน ข้าเฝ้าดูท่าน และตอนที่ข้าจะตาย ก็มีโอกาสเข้าใจ การเทศนาของท่าน ท่านช่างประเสริฐ ประเสริฐยิ่งนัก ท่านลบความกลัวตายของข้า ที่ติดอยู่ในใจของข้านี้ ออกไปจนสิ้น ก่อนจะลาโลกนี้ ข้าแค่อยากเห็นท่าน จนลมหายใจเฮือกสุดท้าย